มานี่น่ะ โอ้ เฮ็ดให้คนยากไผก็บ่เก่งหรอกบ่เก่งคือเฮาหรอก โอ้ โอ้แข่งอันนี้ก่อน แข่งชะลุงก่อนพ่อแม่พี่น้องพานชินมาหาปลานำนะ
ครับ ผ่าน
อ่ะกลับทักทายสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตาม Phranmai ตามรับชม
สบายดี สบายดีสบายดี
มื้อนี้พาพานชินมากินปลาน้อยปลาซิว <laughs> โอ้โดนนะโดนนะเขาเจ้าว่าว่าเป็นหยังคือวัน
เอาเอ็นเลยนี่เนี่ย
ลงคลิปซ่าแท้เขาเจ้าจน เอฟ ซี แต่ละคนว่าว่า บางคนเนี่ยจนขี้ออกแล้วเขาเจ้า พานใหญ่นะ คลิปติดเดืองว่าแม่น้องแกยาก มัด
หอยหอยซ้อนไปแล้วบ่เนี่ย
โอ้
มันมันสิบ่รู้บ่ หน้า
บ่บ่จะล่น มัดมัดไปในนี้แหละ
เออ
โอ้
หอยไหม้นะบ่นี่
แมน เมื่อสองอันนะ
นั่นเอ็ดหอบคักเนาะ
ฮะ
เอ็ดหอบคักนะได้ แบบเขาเขาสานเป็นสลิงแล้วนะ
เออ คาดได้ไหม งามอีกแบบนะ
อืม
ตรง นะบ่มีฝนตกหลายไข่เนาะ เขาเจ้าค่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ <laughs>
โอ้
อ้าวคนสองสามคนกิน ปลาอยู่นี่นะ เขาเห็นเป็นโค้งของเขา
อืม โอเคเลยวันนี้เนาะ
เชื่อแต่
ตักตักในเรื่องฉบับนี้ได้ไหม
สั่งซะเนี่ยนี่เลยสั่งใส่น้ำ
เออ
มันปลาไหลเขาเลย
เอาไปตั้งรถบ่
มันเป็นการปลาไหล โอ้ยนี่แหละปลาโอ้ย
ทางก้นกับคาด
ปลาไม่ออกได้นี่
เออแปลงแปลงทางก้นก็ได้
ปลาอ้อนี่เลย ปลามันเป็นมันเอง <laughs> หยุดก่อนนะ
มันมีหูโอ้ยมัน คือว่าเฮาหลายอยู่ได้ทุกคนนะ จังน้อยสิเป็ดได้ไหมแวะลองเบิ่ง
นะฮะฟาดชิน เอ็ดสมใจยักษ์เอามาเอาปลาแล้วพันชิน <laughs> ว่ายาว่า
โอ้เจ้าคือเบิ่งเพิ่นไว้
เออ
เจ้าคือบ่เบิ่ง
เอ๊ะ เมื่อเขียวบอลเช้านาที <laughs> มาแล้ว เอาไหมเอาไหมเอาละเอาละเอาไหมเอาพ่อแม่พี่น้องเอาที่บ้านแหปลากระบอกก่อนนะปลากระบอกพอได้ก้อยไรลาบนะไอ้ ผ่านศิลเพิ่นโตงพุ่นนะโอ้ย ผ่านศิลเพิ่นโตงอยู่พุ่นนะ โอ้หลายหลายหลายปลานะเต็มแหเลยนะ หลายนะปลานะยอมรับเลยนะ โอ้ เออ เออมาก็ดีแล้ว โอ้ยไอ้หูโตงเนาะ จ้า
มันยอก
แล้ว ซื้อร้อยอายก็ได้ไอ้โยงเฮ็ดก็ได้ ใจใจหมานบ่ใจ อู้คนหลายขนาดลูกเดือดขนาด พอพี่น้องเลย เต็มเลยนะคนบ้านแห่หลายนะ อ่ะฟาดสินไปบ้านแห่นะบ้านสินนะ โอ้ทางนั้นนะบ้านแห่นี่ ปลาลายนี่ทางนั้นนะเต็มเลยนะเต็มเต็มเลย มามามาพอไปน้องมา กินปลา Phranmai มา คักละคักละ นี่ เอาแบบนี้เลยปลาเต็มใช่ไหมนะ ปลาเต็มปลาล่องเงินพอไปน้องนะ
มาได้ เนี่ยพ่อ
เอาไปสร้าง
นะคะบ่มาเอาบ่
เอาไปสร้างไปเท่าพุ่นนะ
เออ
ตรงอยู่เดี๋ยวนี้เออในไลฟ์ว่าไม่เท่า
เยอะอยู่ลุงถูก
เอ่อถึกตรงบ่
ซื้อได้
ถึกอันถึกอย่าง
ปลาเห
เออโอเคโอเค
น่าจะลุงมาตื้อกับไม่ตื้อ
โอเคโอเคไปไปไป ลงเมืองอีกก่อน
ซื้อแล้วบ่ไปเด้อ
เจ้าเจ้านะขึ้นมาเอาแหแหหมานนะแหหมานถึงน้อยแต่หมานนะแหเฮานะ โอ้ มวนมวนมวนพอไปน้องเลย มวนหลายอ่ะ บ่สิน ตรงอยู่หลุมพุ่นจักสิถือบ่ไหลแล้วบ่ก็ยังบ่จักนะ โอ้ มีแต่คนมีแต่คน เต็มเลย เซจำพรนี่นะ เอาตึกแหก่อนขึ้นมากินข้าว นะ เราชินเฮ็ดแล้วจักโต
หลายเติบ
สามตัวสี่ตัว ไปไปไปตึกแหแล้วมาเมื่อหาเฮ็ดกินกินข้าวแล้วจึงมาใหม่นะ ปลานี่บืดบ่ยาก มารอบแรกเอาหลายคนเก่า นะ นี่นะกระสอบหนึ่งนะ เกือบเคิงแล้วถ้าเอาตื้มละเคิงนะแต่กี่มานี่บ่มีเลยเขาเจ้าบ่ได้มา เขาเจ้าบ่ได้มาตอนนี้โอ้ยเขาเจ้ามาตรงหลายคนละ โอ้หลายเติบหลายเติบ นี่นะอยู่คลองก็มี บ้านเดียวเต็มแหนี่นะ ประมาณสิบปลายโตนะ ไปไปไปเมื่อหากินข้าวก่อนซอยปลากินก่อนนี่นะ พานชิ้นเพิ่นเอาเครื่องเอานั่นมาครบเลยนะ อ่าโถคนตึกแหมันลายเกินเลย ปลาจนบ่ขึ้นนี่นะ นี่คนตึกแหนะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์พระเจ้าก็เลยมาตึกแหหลายคนนะ อันเอาขึ้นไปมัดก่อนเคลียร์เคลียร์ก่อนก็ได้เอาอันเสือกขึ้นไปมัด เอาเอาแต่เสือกขึ้นไปมัดก่อนแล้วจึงเจ้าบ่รอดเลย เลือกขึ้นบาทเดียวได้นี่ บาทเดียวอาชีพ อะไรกัน ม่วนเนาะว่าสิเมื่อกินข้าว
เออ
บ้านนี้บ้านนั้นอยู่
โมนเลยว่าจะมากินข้าวแล้วบ้านนี้บ้านนาอยู่ ป่าก้อย
ปลาก้อยปลาก้อย ปลากระบอก โอ้หลายเติบเด้
เติบได้เนาะ
หลายเติบ
เน่าไปแล้ว
ปลาเพื่อพอน้อง ลงไปบริลนนะประมาณ รวมๆกับประมาณสามชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ยโอ้ปลานี่ หลายเลยนะ อันนี้ปลา พวกเฮาตึกแหนะ ตึกแหประมาณชั่วโมงนึงนี่นะ ตรงนี่ประมาณสองชั่วโมง ตรงหั่นนะตรงกับปลาน้อยก็หลายเติบเกือบครึ่งกระสอบนะกระสอบอัน เดืองนี่ปลาโทหนักเติบได้นี่นะ
ย่อแขนเดียวขึ้นเลยเนาะ
อืมเติบนึงได้นี่นะ ให้ บาสินเอาเมื่อเห็ดปลาแดก ส่วน Phranmai น่ะหลายแล้ว ปลาน้อยตัวงามๆได้บ่ได้มีขี้เหงื่อปนเลยได้ มีส่วนน้อยเนาะตอนเฮาอันเอาลงไป นะปลากระบอกก็มีอยู่
ก็จะหนาวนี่พอดีประเดะเนาะ
ปลาแดกบ่เป็นหยังปลาแดก นะปลากระบอกก็มีเนาะ
เอาไปเอาตึกเหแล้วบ่ท้อเอาโฮม
อ๋อ ไปไปไปเมื่อหากินข้าวก่อนจักโมงแล้วนี่นะบ่แม่นอัน สองสาม โมงนะ ทอกซะเป็นหยัง
เอาเท่านี้ก็ได้
ทอกซะเด้อ มาคืนนี้ประมาณสี่โมงฮอดเจ็ดโมง เต็มมันแยงตัวนี้แล้วก็ถุงยางอีกถุงนึง คืนนี้นะ
ตอนตอนค่ำๆมาได้
เอาบ่ว่าอันปลาน้อยบ่ใส่ปลาน้อยใส่พุ่น
ตอนค่ำๆมาได้
แม่น เอาเดี๋ยวแต่ปลามาใส่ ปลาน้อยใส่ ตอนค่ำนี่แหละ ตอนค่ำนี่ปลาขึ้นดีขนาดขาห้าโมงหาเจ็ดโมง ปลานี่ปลาโถ่ พี่ลึกได้ปลา
เอาให้มันตึงอันตัวใหญ่เอาตัวแรงตัวน้อยพอแล้ว
โอเคสัน เอาตึกตัวง่ายไปตรงนี้อันนั้นปลาอยู่พุ่นแล้วเอาขึ้นย่ำไรก็ได้ดอกอันตรงหัน
เขาบ่เอา
แต่บ่มีคนตรงเขาก็ตรงนี่
เขาบ่เอา
เขาบ่เอา
บ่ได้เอาโคมมาเลย
แม่นเอาโคมมาโคมมีอยู่สอง
เฮ้ยเยอะเยอะเดี๋ยวให้เยอะเข้าให้ซื้อ
<laughs> ปลาถั่วลายเดิบเลยนะ
ตึกแห่ขึ้น
ก้อยอันนี้นางสวรรค์เด้อนี่นะนางสวรรค์
ตัวนี้ก้อย
ก้อยเนาะตัวนี้เนาะ
หลายเติมกินเมิดบ่สองคน
เออปิงน้ำปิงน้ำก้อยน้ำ นี่ก้อยตัวตัวใหญ่ๆเด้อตัวใหญ่งามๆก้อยแล้วก็ก้อย ต้มน้ำปลาแดกเลยเนาะ ต้มน้ำปลาแดกได้ก้อยนะเนาะ แม่บอก ลา สบายดีไหมลูก สบายดีทุญาให้จังไรลูกทุญา แพงพ่อจ้ะ แพงพ่อจ้ะโอ้ยแพงดีๆ โอ้นี่บอกพ่อแพงอ่ะ อ่า เออสบายดีไหมลูกสบายดีเฮ็ดกินกินข้าวเลยพ่อไปอีกเด้อเอาปลาเลยลูกกินบ่ปลาล่ะ ลูกแม่มบ่ แม่มบ่ โดยแม่ลูกก็เว้าโดยแม่มลูกว่าก็เว้าแม่ ลาพ่อก็เว้าโดยลูกก็แม่ม พ่อปิ้งให้แม่มเด้อ ลูกสาวอีกผู้นึงน่ะขึ้นไปเฮียนอยู่เวียงจันทน์ ไปให้ปู่ให้ย่าให้ให้พ่อ Phranmai เนี่ย อันรับส่งแล้วก็ เพิ่นรับนะ พ่อแม่แล้วก็น้องสาวรับรับเลี้ยงรับส่ง ค่าโรงเรียนก็หลายเติบและ Phranmai นะโอ้ย เงินก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็บ่มีพันยาที่สิส่งลูก <laughs> จะเว้าจังไดเว้า <laughs> เดือนหนึ่งเจ็ดแสนปลาย แล้วเนาะในพ่อให้แม่อยู่เวียงส่งน้องสาวส่ง ลาก็ขึ้นไปเฮียนนะลูกเด้อใหญ่มาเด้อ ไปโยมเอ่ยเด้อ พอไปหาเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่อยู่เมืองไทยบ่จะมีเงินให้ลูกไปเฮียนนะลูกเนาะ
มืดตึ๊บเลยมืด
ลูก ลูกกินข้าวแล้วบ่ลาน่ะ กินละ พอเว้าพอเว้าให้โลยบอกให้โดยนะเว้าอื้อเด้อ เว้าให้โดยแม่ ท้องแต่พ่อแม่
อุ้ย
โอ้อันนั้นบ่ บ่
ไปดิ้นอะไรพูดเดียวนะ
อืม
ตรงไหนล้มปะ
โอ้ยโอ้ ฟันชินนี่ว่าชินนะละเอียดขนาดนะซื้อฝักหอมซื้อหยังมาครบเลยเพิ่นกะเกียมมาครบทั้งมะเขือทั้งผักหอม <laughs> นะ
นี่บ่ได้เขาโก้เลยไหม
เออข้าวโคมีอยู่ตามอยู่ข้าวโคกับมะเขือผงมะเขือนะนะ
คือจะ
ใบผักหอมก่อน่
มาพี
คือจะซื้อผัดเร็ว
สินเพิ่น
คือว่ายอดเขาโก้
อยู่พุ่นน่ะ
ก็ตก
บ่เอา
กำลังเฮ็ดครัวปลา ก้อยนะเฮ็ดก้อย
โอ้จะไม่ตก
ก้อยบ่แม่นนะเนาะ เอามาไว้ผักหอมก่อนจากนั้นลงไปอีกได้ ลงไปอีก ปลาสินโอ้ยบ้านนั่นบ้านนี้บ้านนี้บ้านนั่นบ่อยากขึ้นมาเลยนะมันหลายๆ <laughs> ว่าแม่น้อง ว่าได้ก็ได้ว่าได้ก็ได้เนาะ โย่ โดนๆมาเจอแบบนี้ก็บ่อยากมาเด้
เฮ็ดส้มคือคักเลยเนาะป่า
แซ่บได้เฮ็ดส้มก็แซ่บ
ตัดตัดแล้วก็เฮ็ดส้ม
แม่นนะ หลายๆเฮ็ดส้มโอ้แซ่บ
ป่าพอดีเฮ็ดส้มไม่โตซ้ำนี่
แม่นนะ เรือนครัวก็ไม้ก็เก็บห้าเก็บสิบใส่พ่อแม่พี่น้องบ้านโคกไม้ก็ <laughs> บ่มีนะบ่มีไม้คือบ้านดงบ้านป่ากินฝีมือพันศิลก่อนกินฝีมือบ่าวศิล
ทอดปลานี่ทอดปลานี่พันชินธนัท
คนดอ แม่นผ้าก็มานแท้ใดมานหมูป่าเมื่อกี้น่ะลูกหมูป่าน่ะสองตัวผ้าดวงนี้เลยเซยได้บ่เป็นหยัง <laughs> ลูกหมูว่าแข็งๆนึง
แล้วกินซีนตลอดเนาะ
แม่นขึ้นทางนั้นยอมรับเลยมื้อหน้าสิโทรหาหัวหน้าก่อนหัวหน้าขึ้นนำแหน่
โอ้ยหลายเติบเลยเนาะ
โอ้หลายเติบได้สับสิกินจักหน่อยซอยผักหอมซอยมะนาวเอาเกลือใส่คั่นคั่นกันเนาะโอ้มีดก็บ่มีด้าม
ตัวใหญ่ไปเลยมาพร้อมลงเลยวันนี้ทุกคนเลยโอ้เนื้อมันจะเป๊ะมาเห็นปาน
แต่ว่าแซ่บได้ปลานี่นะ
เนื้อมันจะเป๊ะมันข้าวกระดูก
อืมใส่ผักหอมนะโอ้ยหอมตุ้ยเลยมันแม่นหิวข้าวนี่
หลายลิ้น
พอดีมันจึงหอม
ข้าวคั่ว
แม่นละข้าวคั่ว
แม่นบ่ตัวนี้
แม่น
บ่แม่น
ข้าวคั่วมะเขือผงนี่
เชิญเลยได้
เชื่อหรือบ่
เอาอีกน้อยก็ได้
อืม
มามามา
แต่แซ่บเนาะ
อืม
แต่แซ่บอะดิ
โอเค
ชิมมึงดูชิมมึงดู
แซ่บเลยบ่ซะเนาะ
ฝีมือนี่
อ๋อบ่บ่มีน้ำต้มน้อยเลยนะ
บ่มีน้ำต้ม
มันน่าจะต้มโหมันเอ็นน้ำสดมันน่าจะต้มอีกอย่างน้อยต้มก็ได้การดูมันเข้มน้ำน้ำปลาแดกแล้ว
หาชิมมันโอเคดอกบ่จักผักหอมใส่หลายจับเลยจับเลยอืมจั่งใดแซ่บล่ะ
ชิมกันเด้อ อืมไปเยอะจางๆอยู่เนาะไปตื้ม
จางจักหน่อยบ่
เออเอาซ้ำใด
มักเผ็ดเติมกันลูกโลดก็มีตับอีก
แซ่บแล้วแซ่บแล้วโอเคแล้ว
แซ่บละไปไปไปโอเควันนี้นะกินข้าว
มา อืมเป็นซ้ำใด เออเอาเนาะ
ตักไปโลด บ่มีไผกินหรอก
อืมงั้นแล้วจึงเติมเอาก็ได้เดี๋ยวเติมเอาก็ได้
บ่มีไผกินหรอก มาเติมมาเนาะ
เออ นี่ตัวนี้
เขาเจ้ากินตลอดล่ะพ่อแม่น้อง เมียน่ะไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
มีกะปิบ่ไหม
มีอยู่ แต่หล่นอะไร
เออได้อยู่ อืม ป่ะพร้อมมานี่
ไปไปไปฮะ
อ่ะ
ตัวนี้ มามามาพ่อแม่พี่น้องแซ่บอะไรพี่มีฝีมือบ่าวชิน ให้บ่าวชินมานะ
มามา
กินข้าวแล้วโอ้สี่โมงแล้วเนาะเราจะได้กินข้าว
มือหน้านี่เชียว
บ้านนั่นบ้านนี่บ้านนี่บ้านนั่นอยู่มื้อหน้าเอาแม่ครัวมาเด้อ
มือหน้านี่ชวนมาครบทีมงานแล้ว
เอา เอาน้องน้ำอ้อยมาเอาแม่ครัวมามาครัวกินอยู่นั่น
มื้อนี้เพิ่นจะมาน้ำอยู่
แซ่บๆเออ บ่ให้มา อืม แซ่บอะไร
แบกับแกะได้ลูกสาวตะ Phranmai
อืม
เอาไปหล่นนะคือราคาที่มันกระดูกมัน
โอ้มันติดขึ้นมานำคำใหญ่ๆแล้ว เต็มปากเต็มคำ หอมก็คักเลยเนาะ
ตัวนี้ก็ได้นะไหม
เนี่ย
อันตรง
ไม้ น้ำแพงในจังไร มีปลาใหญ่ๆปลากระบอกหัวปูปลากระบอกคือเฮาบ้านแห
เอ็ดเอ็ดเหล็กเอาโลดในของเขาในช่วงละครับเนาะ
เลิกแล้วนะ แต่ว่า อันตัวหลุมมันเป็นเป็นไม้เล็กนะ
ครอบ
บ่มี
ครอบเหล็กโลดในของเขานะ
อ่าลายคือกัน ปลาตัวแซ่บอะไรอิ่มคักอะไร นะ ยังหลายเติบนี่นะว่าแม่น้อง เฮ็ดแต่ประมาณสิบ สิบปลายหน่อยนึงเนาะ สิบปลายโต สิบปลายตัวกันยังกินบ่เบิดละสองคน ถือว่าสมควร ปานสินนี่ เบิ่นจะแล่นขึ้นไปเอาอันลูกกระสุนได้กระสุนอาหารนกแล้วจึงมาจึงไปอีกไปเอาอันตอนแรง ไปเอาปลาใหญ่วันนี้นะเอาปลากระบอกพอได้เมื่อให้ขอไปครัวให้พ่อแม่พาสินได้อยู่ได้กินน้ำให้พาสินเรียนขึ้นเอาอาหารนกก็ไปไปไปพ่อแม่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ลุยต่อนะว่าว่าจะไปเอาโคม <laughs> ลืมเลย <laughs> เอาโคมก่อนพ่อแม่น้อง หอดแมลงพุ่นนะ เอาโคมไปนำไหมรอบนี้นะ เฮือนกับปู้มุยุมุยะหกเฮือดิ ไปไปไปพ่อแม่น้องลุยต่อนะ รอบแรงรอบแรง ตอนแรกให้ขึ้นดีเลยชาติไปเก่าน่ะ วันนี้จัก ฟาดชินมากบ่ขึ้นกับบน <laughs> รวมรวม จังไดป่าจังไดยังมานอยู่บ่
มานอยู่มานอยู่บ่เอานี่เต้นดองๆอยู่แถวกระหึ่นน่ะ
โอ้ โอ้ โอ้
ซื้อซอยแหละ ซื้อมาตึกเองนี่
ตึกเองนะเท่าบ่ได้ซื้อหรอก ปลานี่นะพอได้กินอยู่
ซื้อเลยสิเราขายคลิปก็ได้เงินคลิปอยู่
<laughs> ฮู้ โอ้ยจังไดสบายดี
โอ้สบายดีสบายดี
ฮู้มาซื้อปลาบ่
มาซื้อปลา
ไปไปตึกเอานะ
โอ้ได้ลายแล้วนี่ค่ะ
ในลายสามพันกีบ
สามพันกีบ
อุ้ยซ้ำจิกินสามพันกีบนะ
นะเออ ซื้อที่ทิปอยู่เทิงรถกู
เออ
ซื้อได้สองถุงเห็นเพื่อนแถมเพื่อไปซื้ออีก
แม่น อ่า
ที่ลึกปลายเนาะ
หลายมือนามาเอาเองเด้อ พาผู้สาวมาแล้วนะ <laughs> เห็นว่าไปท้ายน้องผู้สาวตลอด
จนหลายทายผู้สาว
แม่น <laughs> ไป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 
เดี๋ยวข้ามพุ่งพุ่งบ่ ไป
เดี๋ยวตึก
ฟังนั้นบอก
เบื้องกลางเลยนะ ระหว่างกลาง อู้กลางค่ำกลางคืนโคตรแห้งลายกระเต็กนะ
เห็นมันคนว่าระวัง ไปเจอกัน
คนนะ พระเจ้าแห้งมาลายยุลุมแห้งลายนะจะจะลุ่งนะนะพอเท่าแห้งเอาสบายเนาะพอเท่าเนาะ
อ่านผ่าน สบายเอาแบบง่ายๆ
ยืนอยู่เทิงรถเอาปลากับปู
โอ้แนวมาแล้ว
ลงน้ำแน่พอเท่าลงน้ำแน่ลงน้ำแน่
โอ้ยลุกมาได้แล้วมัน
คุณน่ะ ตักเอาง่ายๆเลยนะพอเท่านะ
เอาแบบง่ายๆครับแนวแล้ว
คุณ ตักพอเท่าตัก ตักมาใส่กระยัง สอนแต่ปลาแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยปลาเป็นปลาแล้วไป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 ลงวันเก่านะลงกลางคือเก่านะ ลงพุ่นแหละคนหลายๆพุ่นแหละ คักละคักเลยเอาหอดมุ้งนะมากลางเอาปลานะวันนี้นะ หมดตรงละมุ้งหมดมุ้งละตรงนะ อ่า
เออ เอาเอา
มันสิเอาปลานะ ฟูฟูฟูเต็มมาลาบมาลาบนะ จังไรจังไรมานี่ว่า ใส่ โอ้ยกลับแล้วหลายๆล่ะ แม่เท่าคล้องแล้วนี่นะ แม่เท่าคล้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลย หลายละพ่อพ่อกลับ <laughs> ให้กินน้ำเด้อ ก็ชินยามแล้ว ว่าชินยามแล้วว่าชินยามแล้วนี่นะพ่อแม่น้อง ใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่งนะ นี่เต็มคลองเต็มแยง
เต็มคอก ปลาสก้างของเฮาลายให้ได้
ทอกเลยทอกเลย เออปลาสก้างไอใดสามสี่โตประมาณนี้น่ะ เฮ็ดให้คนยามแล้ววันนี้เฮ็ดคนไม่อยากไปป่าละ ไม่อยากขึ้นฟ้าขึ้นดงนะ โอ้ตัวใหญ่เนาะหนักนะท้องเลยตัวนี้นะ ตัวต่อไปนะ โอ้แบบนี้ ไปแค่ขี่เฮาแล้ว ไปกับบ่เก่งหรอกบ่เก่งคือเฮาหรอก โอ้ เฮามันได้เบิดทางบกทางน้ำนะ <laughs> นักน้ำหนักบก จับเจอดี
อ่างามเลยเนาะ
งามงามงาม ผ่านชิ้นเลยอันปลาเมื่อพาคอพาคอแล้วเมื่อเฮ็ดปลาปลาสม ปลาสมปลาแห้ง นะ โอ้ ไปไปเอาไปเอาตืมเอาตืมเอาผัวละข้องกับพ่อเนาะ เอาตืมผัวละข้องกับพ่อนะโอ้ใช้เวลาสมองครึ่งเต็มอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยังอยู่แห้ง
โอ้จะซี่เลยพ่อแม่พี่น้องเต็มอีกแล้ว นะ นี่อยู่กระสอบก็เต็มนะ ฮะเอาอีก ข้องนึงว่าจะเอาอีกเอาข้องนี้นะกลับพากันเอาอีกข้องนึงนะจึงพากันกลับว้าวพูด เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องแสงโคมสลานบ่แม่นแสงหยังได เห็นบ่เห็นบ่ แสงโคมมันน่ะ เขาเจ้าหาปลาตึกสลุงบ้านแห่ โอ้พ่อแม่พี่น้องมาลายอะดิมื้อนี้น่ะมวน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 เป็นตะมวนอะดิ เอาอีกก่อนอีกข้องนึงจึงได้พากันกลับ เมื่อยแล้วแต่ว่า ยัง ยังคักอยู่พ่อแม่พี่น้องเรื่องเมื่อยเมื่อยนะ นี่ปลาตัวนึงตัวใหญ่นะ ปลากระบอกใหญ่ขนาดตัวนึง ทึกแห่ตามที่ดอกปลาใหญ่ตึกตักตึกตัก
ยากรู้ลูกบุแหละเท่าเท่าเลย
<laughs>
ก็ก็ ก็
จะแบกขึ้นไหวเปล่า
ถ้าน้ำหลากอ่ะ นี่เพื่อก็เป็นค่าย ค่าย ของ
ได้เลย
ของของ
โอ้ยมีปลาน้อยเลยไง
เออ มีปลาใหญ่เต็มเต็ม
ปลาเขามาเสานี้
มีเศร้าหาปลาน้อยอ่ะ เต็มเต็ม
อ๋อจน จนเยอะเต็มเป่า
ตายเนาะ ปลากระบอกใหญ่ๆ น่ะ
เห็นอะไรกิน Phranmai
ค่อยค่อย ไปมักจังไดก็เฮ็ดปิ้งค่อย
มา
ซอย
สามสิบโลสี่สิบโล
ประมาณสามสิบปลายโล อ่ะ ให้ บาซินเอามือเฮ็ดปลาแดกผสมถ้ายังสิเป็นนะ
ป่าดีด้วยไม่ฮื้อเท่าไหร่เนาะ
บ่ได้ละนี่ ทำไมก็เอาไว้เฮ็ดอันปลาแดกปลา <coughs> ไม่เอาไว้เฮ็ดปลาสมปลานั่นมื้ออื่นนะ หลายเติบอยู่ ปลากระบอก เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ตัวนั้น อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายขอขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาตามรับชมจนจบไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย
บ่สิ